ครับสวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการมาใส่บาตรนะครับที่สะพานซูตองเป้นะครับซึ่งเป็นสะพานที่รวมแห่งศรัทธาของชาวแม่ฮ่องสอนและนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมารอใส่บาตรกลางสะพานนะครับวันนี้ผมก็เตรียมนี่ครับข้าวของนะครับ ก็เรียกว่าที่จะ ของที่จะถวายพระนั่นนะครับรอจากสวนธรรมภูสมะนะครับเดี๋ยวเราไปรอใส่บาตรกันครับ ครับสวนธรรมภูสมะหรือว่า วัดภูสมนารามนะครับมีพระภิกษุ ประจำหรือว่า พักพำนักอยู่ที่วัดแห่งนี้ประมาณ20รูปนะครับก็จะออกเดินบิณฑบาตทุกเช้านะครับ เดินตามสะพานนะครับสะพานซูตองเป้นะครับ ข้ามไปยังหมู่บ้าน กุงไม้สักนะครับ ครับตอนนี้หลวงพ่อนะครับก็กำลังจะ เดินลงมาจากวัดภูสมนารามนะครับ เพื่อข้ามไปยังบ้านกุงไม้สักก็จะมีสาธุชนนะครับรอ ตักบาตรทั้ง ต้นสะพานกลางสะพานปลายสะพานนะครับแล้วแต่ จะสะดวกนะครับ เดี๋ยวก็เดินกลับมาด้านนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะรอใส่ นะครับหลวงพ่อแล้วครับเณรน้อยนะครับ ก็จะเดิน เพื่อไปรับ อาหารบิณฑบาตนะครับจากสาธุชนจากชาวบ้าน แค่นี้เอง
ประมาณเมตรครึ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะ ขึ้นนะครับ หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับ สำหรับสะพานซูตองเป้นะครับเป็นภาษาไทยใหญ่แปลว่าอธิษฐานความสำเร็จนะครับหรือการมา อธิษฐานณสะพานแห่งนี้นะครับเพื่อ ขอความสำเร็จนะครับสะพานแห่งนี้นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจของพระภิกษุนะครับและชาวบ้าน นะครับ พระภิกษุจากสวนธรรมภูสมะและชาวบ้านกุงไม้สักนะครับ ในการร่วม กันสร้างนะครับเป็นสะพาน ไม้ขัดแตะ นะครับนี่สะพานไม้ขัดแตะ ความกว้างประมาณ2เมตรนะครับความยาวก็ประมาณ500เมตรนะครับ พระภิกษุก็จะเดินมา อันนี้ครับตามสะพานเพื่อมาให้สาธุชนได้ ใส่บาตรหรือว่าตักบาตรนะครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับของการมา เที่ยวแม่ฮ่องสอนนะครับ เราอาจจะเคยไปหลายๆที่นะครับซึ่งมีบรรยากาศแบบนี้อย่างเช่นการตักบาตรข้าวเหนียวที่ หลวงพระบางประเทศลาวนะครับและการตักบาตรข้าวเหนียวที่ เชียงคานนะครับจังหวัดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มา บนสะพานนะครับสะพานซึ่งเป็นแหล่งรวมแห่งพลังศรัทธาของ ญาติโยมนะครับถือว่าการเป็นการเชื่อมบุญนะครับระหว่าง วัดกับหมู่บ้านนะครับ ถือว่าเป็นภาพอันสวยงามเป็นการสะท้อนถึงความสามัคคีนะครับ และกลายเป็นอีกหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ของจังหวัด นะครับ ผมก็ไปดูสะพานลักษณะนี้หลายแห่งนะครับอย่าง เช่นสะพานไม้ที่ อำเภอแกดำจังหวัดสารคามนะครับ สะพานไม้ที่สะพานไม้ไผ่ขัดแตะที่ ลำปางนะครับหรือแม้กระทั่งอีกหลายสะพานนะครับ สะพานไม้สักที่เมืองมันดาเล จังหวัดประเทศพม่านะครับก็ได้เห็น เนี่ยครับ ที่มาที่ไปของสะพานนะครับ ซึ่งตอนแรกมาจากพลังศรัทธาต่อมากลายเป็นไฮไลท์สำคัญกลายเป็นจุด แหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับสะพานนี้ก็จะ ข้ามนะครับน้ำลำน้ำ ตอนนี้หมอกก็จะปกคลุมนะครับ เราก็จะเห็น นะครับวัด อากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวพระก็จะ เดี๋ยวพระท่านก็จะเดินออกมาจากวัดเพื่อให้สาธุชน หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ได้รอใส่บาตรหรือว่าตักบาตร นะครับวันนี้ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่มีโอกาสได้มา ใส่บาตรที่สะพานซูตองเป้ แห่งนี้นะครับเป้เนี่ยครับก็จะข้ามแม่น้ำ แม่สงานะครับ ลำน้ำแม่สงานะครับ ครับตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นบันไดนะครับ หลังจากตักบาตรเสร็จนะครับสะพานพามาถึง วัดนะครับ ก็จะมีบันไดไม้ นะครับ พาเราเดินขึ้น ก็ใครที่จะมาตรงนี้ที่จะเดินตรงนี้ก็ต้องพร้อมพอสมควรในเรื่องพละกำลังนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในสวนธรรมภูสมะนะครับ ก็จะมี รูปปั้น นะครับ ก็จะมี รูปสิงห์ ครับบรรยากาศยามเช้าของสะพาน ซูตองเป้นะครับ
มันจะโดนน้ำค้างไงเนี่ยถ้าหัวถ่ายรูปก็จะไม่สวย
โอเคโอเค เดินมาแล้ว
เพื่อนที่มาด้วยกันรอ
ด้านหน้าของเรานี่จะเป็นหลวงพ่อซูตองเป้
ครับตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนของวัด ภูสมนารามนะครับ ก็จะ ให้เห็นบรรยากาศหรือทิวทัศน์ของ สะพานนะครับทั้งหมดนะครับ เราเดินมาบนเนินของวัดนะครับ ก็จะเห็นนะครับความยาวของสะพาน ซึ่งทอดยาวจากวัด ไปจนถึงจากวัด สวนธรรมภูสมะนะครับทอดยาวไปจนถึงบ้าน กงไม้สักนะครับบ้านกุงไม้สักนะครับ ด้านความยาวก็ประมาณ500 เมตร ด้านบนก็จะนี้นะครับเป็นบรรยากาศของลานวัดนะครับก็จะมี ที่นั่งทานกาแฟนะครับมี ป๊อปถ่ายรูปนะครับสถานที่ให้ นักท่องเที่ยวที่ ชอบถ่ายรูปนะครับก็จะมานั่งถ่ายรูป ถ่ายทอดถึงเรื่องราวของสะพานพลังแห่งศรัทธาความสามัคคีในการ สร้างสะพานนะครับเชื่อมระหว่างบ้านกับวัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไป กราบหลวงพ่อซูตองเป้นะครับซึ่งใครที่อธิษฐานขอความสำเร็จนะครับที่สะพานแล้วก็จะเข้ามากราบนะครับหลวงพ่อซูตองเป้นะครับเพื่อขอพร ขอความสำเร็จณที่แห่งนี้นะครับ นี่ครับก็มี ร่วม ทำบุญซื้อไม้ไผ่เพื่อ ซ่อมแซมสะพานนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อซูตองเป้นะครับ ซึ่ง สาธุชนที่อธิษฐานกลางสะพานแล้วนะครับขึ้นมาวัดก็จะมากราบขอความสำเร็จ หลวงพ่อซูตองเป้ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับเป็น เจดีย์นะครับเจดีย์ก็ลักษณะเป็นแบบ สไตล์ไทยใหญ่นะครับสไตล์พม่านะครับใครที่ไปพม่าก็จะคุ้นเคยนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปด้านในอย่างตรงนี้จะเป็น พระศิวรีเถระนะครับ ก็จะเป็นซุ้มๆหลังจากไหว้ หลวงพ่อสมเด็จแล้วนะครับก็จะ ลงมาเดินรอบวัดนะครับก็จะมีเนี่ยครับ จะเป็นสะพานขัดแตะนะครับ อยู่ด้านข้าง นะครับตรงลงไปก็จะเป็นชาวไร่นาสวนของชาวบ้านนะครับ ส่วนวัดก็จะอยู่บนเนินนะครับ ภูสมนารามนะครับก็กำลังมีการก่อสร้าง ศาสนสถาน หลายอย่างนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ทางไทยใหญ่นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็กำลังก่อสร้างเป็น ศาลาการประเรียนนะครับ ซูตองเป้นี่ก็มีเกวียน นะครับเนี่ยกำลัง ก่อสร้างนะครับหลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นศูนย์รวมของศรัทธาของ พี่น้อง ในย่านนี้นะครับและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังแม่ฮ่องสอน นี่ครับประตูทางเข้าศาลาก็จะเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับ นี่ครับบนศาลาวัดซูตองเป้นะครับน้องๆนะครับก็จะ มาลำให้ชมนะครับแบบศิลปะ ไทยใหญ่นะครับ เป็นนกยุงลำแพนนะครับ